เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองศรีราชา จัดโครงการให้ความช่วยเหลือตรวจสอบและซ่อมแซมระบบไฟฟ้าภายในชุมชน นายประภัสเจริญสันติสุขรองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา พร้อมเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองศรีราชา ลงพื้นที่ตามโครงการให้ความช่วยเหลือตรวจสอบระบบไฟฟ้าและซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุดแก่ชุมชน โดยจะมีการตรวจเช็คสายไฟภายในบ้าน ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานและไม่เสี่ยงต่อการเกิดไฟรั่วไฟช็อต ซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆภายในบ้าน เปลี่ยนหลอดไฟฟรี รวมทั้งให้ความรู้เรื่องการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ถูกวิธี การเปิดปิดแก๊สหุงต้ม อย่างเช่น อย่าเสียบปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าทิ้งไว้ หรือว่าก่อนออกจากบ้านให้ตรวจสอบดูว่ามีการอุ่นอาหารทิ้งไว้หรือเปล่าทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันเหตุอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ ซึ่งบ้านเรือนภายในชุมชนของเทศบาลส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านไม้แล้วก็ปลูกหลังติดติดกัน และมีซอกซอยบางแห่งคับแคบ หากเกิดเหตุเพลิงไหม้จะสามารถลุกลามได้รวดเร็ว ดังนั้นจึงได้มีการจัดโครงการนี้ขึ้นเพื่อเป็นการเฝ้าระวังก่อนการเกิดเหตุค่ะ